สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ สวัสดีครับ มาแล้วครับ บ่าวแบ้งสารคามนะครับ วันนี้พามาชมบรรยากาศหมายนะครับ ที่ใส่กบนะครับ ผมใส่ไปทั้งหมด8หลังนะครับ8หลังที่ผมใส่อยู่ในแนวนี้หมดเลยนะครับ บรรยากาศธรรมชาติแบบนี้เลยครับ กับท้องทุ่งนาสวยๆแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ นะครับ ใส่แงบกบนะครับ บรรยากาศธรรมชาติแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยครับ ช่วงเย็นของวันนี้นะครับ เพิ่งเสร็จภารกิจนะครับ เนี่ยครับ บรรยากาศธรรมชาติ เป็นหมายข้างทางแบบนี้ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มารับชมกันนะครับ ชมแต้มกันว่าพรุ่งนี้จะได้กี่แต้มนะครับ กับบรรยากาศธรรมชาติหมายแบบนี้ ว่าผมใส่ไปแล้วตั้งอยู่ตรงนู้นนะครับ มีอยู่ตรงจุดนู้น1แล้วก็ตรงนู้น2นะครับ นะครับ บรรยากาศธรรมชาติแบบนี้เลยนะครับ กับท้องทุ่งนาเขียวๆแบบนี้ใกล้จะเหลือง กบเยอะอยู่ครับ เดี๋ยวมาชมกันนะครับ เนี่ยครับ มันจะเป็นหมายข้างๆคันไถนาแบบนี้ครับ บวกน้ำอย่างเงี้ย ข้างบนนู้นน้ำเริ่มแห้งแล้วนะครับ จะมีแต่บวกเล็กๆอยู่ตรงนี้ ผมก็ได้เอามาใส่นะครับ วันนี้ อยู่เนี่ยครับ ทางละแวกนี้นะครับ ทางจุดนี้ยาวไปนู่นเลย แล้วก็ทางจุดนู้นอีกครับ ท่านผู้ชม ทางจุดนู้นเลาะถนนมาแล้วก็ฝั่งทางนู้นด้วยเนาะ เดี๋ยวมาชมกันต่อไปครับ แป๊บนึงครับ เหยื่อที่ผมใช้วันนี้นะครับ ท่านผู้ชมครับ พี่ๆครับ เนี่ยครับ เหยื่อที่ผมใช้เป็นขี้ปลานะครับ ขี้ปลาไปขอจากตลาดมานะครับ ก็ไม่ได้ขอซื้อเขานะครับ ขอซื้อเขาแล้วเขาไม่ขาย เขาบอกว่าเอาไปเลยนะครับ เจ้านี้เจ้าประจำครับ หิ้วมาทีไรก็เต็มตะกร้ารถแล้วครับ ผมไม่รู้จะเอามาทำอะไร เอาเข้าตู้เย็นนานก็ไม่ได้เหม็นตู้เย็นนี่ครับ ก็เนี่ยครับ เป็นเหยื่อขี้ปลาแบบนี้ กับหมายบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้ครับผม ก็เอามาใส่แงบทั้งหมดวันนี้8หลังนะครับ ผมเอามาใส่ นะครับ ใส่ไปแล้วใกล้หมด เหลือ1แงบนะครับ เป็นเหยื่อขี้ปลา เหลือ1อัน เดี๋ยวผมว่าจะเลาะใส่ตรงนี้แหละครับนี่ครับ บรรยากาศธรรมชาติแบบนี้เลยครับท่านผู้ชมครับ โอ้หาที่ไหนได้ บางทีบางครั้งเราเหนื่อยๆเนาะ วันหยุดวันอะไรเราก็ออกมาหากินนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ บรรยากาศธรรมชาติท้องทุ่งนานะครับ โอ้โห เป็นไงครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ท่านผู้ชมครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ แบบนี้เลยนะครับ ก็วันนี้ก็เย็นแล้วครับ ผมไล่ใส่มาจนจะหมดแล้วกับทางติดข้างทางนี้ บางทีพวกพม่าพวกอะไรคนเขาเดินผ่านนะครับ ผมก็รอให้คนหายไปก่อนนะครับ ก็จะมาใส่แงบใส่ปลากันนะครับ เนี่ยครับ ก็มาลงแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมารับชมกันครับ ผมมากับแฟนกันครับ เดี๋ยวผมขอใส่อีกแงบนึงก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาปิดคลิปนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ เอาท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็ผมใส่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เนี่ยครับ ผมไล่ใส่ไปเลยนะครับ กับท้องทุ่งนาใหญ่สวยๆแบบนี้ติดริมทางนะครับ ผมใส่ไว้แล้วนะครับ เนี่ยครับ กับทุ่งนาใหญ่แบบนี้ ผมใส่ไว้ทั้งหมด8หลังนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มารับชมกันครับ ผมว่าจะมีแต้มมีตัวไหมเนาะ เดี๋ยวผมจะถ่ายลงคลิปมาให้ท่านผู้ชมชมกันนะครับ กับหมายบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้นะครับ สวยๆแบบนี้เลย ครับเนี่ยครับติดริมข้างทางแบบนี้ครับติดริมถนนแบบนี้มันก็เสี่ยงหน่อยครับกับการหาย แต่ว่าเราก็ต้องเสี่ยงแหละครับเพราะว่าเราหากินแบบนี้ ถ้าเขาเอาตะกบไปไม่ได้เอาแงบไปก็ดีไปแล้วครับ ก็วันนี้ไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ผมนะครับฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ บ่าวแบ้งสารคามนะครับโปรดกดติดตามผมด้วยนะครับยังไงวันนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มารับชมกันว่าได้กี่แต้มนะครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับผม